ไม่มีใครไป
โอเค เอาวันนี้มาร่วมงานค่ะ
เอากิจกรรม
Lazada เปิดโปรเปิดแคมเปญใหม่ 12 12 ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นแคมเปญ Lazada 12.12 นะครับ Big Grand Sale นะครับส่งท้ายปีครับผม
อ่าครับ ครับผมก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของแห่งปีของ Lazada เลยนะครับ มีทั้งคูปองโอ้โหลดเยอะมากเลยคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลด cashback
อืม
โอ้โห จริงๆ เยอะมากครับวันที่ 12-14 ธันวาคมนี้ครับ
เยอะมากครับ ครับผม
เดี๋ยวเห็นช่วง
แต่ละ
ถูกใจขาช็อปอย่างเราเลยไหมคะ
โอ้โหถูกใจมากครับนี่คนนี้อั้นมาหลายเดือนครับ
โดนใจมากครับ
<laughs> คือกะว่างานนี้เอาคุ้มเลย
<laughs> ครับผมก็เตรียมช็อปเลยครับวันที่
ครับ
12 ธันวาคมนี้ครับ
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะสำหรับสองคนเรา
อืม
จริงๆ ตอนนี้ก็
หูฟัง
อยากได้หูฟังครับ เพราะว่าหูฟังแบตเสื่อม
อ่า
ไป
<laughs>
ครับ
ครับ
แล้วก็ PS5
อืม
<laughs> อยากได้
เหมือนจะมีคนซื้อให้
ของอะไรที่แบบเราแบบเปิดเข้าไปเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องซื้อ
อืม
อืมจริงๆ เห็นลดเยอะก็ซื้อแล้วครับ <laughs> อะไรลดเยอะหน่อยก็คือเขาจะชอบเด้งขึ้นมาว่าอันนี้มีอะไรลดบ้างมีช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็บางทีก็จะเข้าไปดูครับ
อืม ครับ
ก็มีในใจแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ก็มีครับของผมก็
ครับ
ดูพวกแบบครีมทาหน้าไว้อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้
เออ ต้องบำรุงหน่อยนะคะ
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝากโปรแคมเปญดีๆเออ
น้องวินมีอะไรที่แบบต้องกดเลยไหมคะ
ครับ
อืม
จริงๆ คือ
ต้องกดเก็บคูปอง
ตัว Lazada เนี่ยเขาจะมีตัว recommend มาอยู่แล้วครับว่าแบบ
ครับ อืม
เราน่าจะสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือปกติอะผมก็จะเข้าไปแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ได้ของมาบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืมครับ อืม ครับ ครับกดอะไรก็ได้ครับแต่ห้ามลืมกดเก็บคูปองนะครับ
ใช่ครับผม
สำคัญที่สุดครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ฝากแคมเปญดีๆนี้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ Lazada 12.12 Grand Sale นะครับ 12-14 ธันวาคมนี้เรามี โปรโมชั่นมากมายครับมีคูปองส่วนลดมี
ใช่ครับ
cashback มีคูปองส่งฟรียังไงก็มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ครับผมมาช็อปกันเยอะๆครับ
อ่ะ ถามถึงแฟนมีต
ครับ
ออนไลน์ที่ผ่านมา
อ่า
ที่ผ่านมาหน่อยค่ะ
ฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้าง
ครับโห
ฟิลิปปินส์
คะกระแส
ดีมากเลยครับ
ดีมากครับ จริงๆ เป็นแฟนมีตแรกของพวกเราเลยครับ ที่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
แบบ ทั้งไลฟ์แบบ
เออ
ครับ
จริง ๆ จังๆ ครับ ก็จริงๆก็เหมือนรู้สึกเหมือน เก่งไปหนึ่งขั้น
อ่า
<laughs>
<laughs> ครับแล้วก็จริงๆแฟนฟิลิปปินส์ก็น่ารัก
ใช่ครับน่ารักมากครับ
มากๆเลยครับแบบ เหมือนขนาด แค่บางท่านที่แบบว่าได้คุยกันผ่านซูมเฉยๆเขาก็ดูแบบว่าดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเราแล้วเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่แบบว่าได้ให้ความสุขกับพวกเขาครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ ครับ
มี moment แบบซึ้งเกิดขึ้นกับแฟนๆบ้างไหมคะ
จริง
โอ้โหมันจริงๆผมมีเหมือนมี
เออ เยอะมากเลยนะครับจริงๆมีแฟนๆท่านหนึ่งครับขึ้นมาแล้วก็แบบร้องไห้เออพูดถึงว่าเราผมก็จะร้องไห้แล้วตอนนั้นแต่ว่าคุมไว้ก่อนดีกว่า
มันมีหลายอันมาก อาใช่เขาแบบ เขาเหมือน feel แบบว่า
ครับ
พวกเราสองคนซีรีส์ของพวกเราได้แบบว่าช่วยให้เขาแบบ
อืม
ช่วยเรื่อง paranoid เรื่อง depression ของเขาในตอนที่เขาแบบช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบให้เขาแบบมีความสุขผ่านมาได้อะไรเงี้ยเราก็แบบซึ้งเหมือนกันที่งานเรามัน
อืม ครับผมใช่
มีค่าขึ้นแบบว่ากับเขาขนาดนั้นครับ
อืม ครับ
อืม
พอผลตอบรับดีอย่างนี้จะมี ไปประเทศอื่นอีกบ้างไหมคะหมายถึงว่าทำในเชิงแบบนี้
ไลฟ์
ไลฟ์
ครับ
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรแบบนี้
จริงๆก็น่าสนใจนะ
อืมครับจริงๆผู้ใหญ่ก็มองไว้อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ทางช่องเหมือนกันครับ
อ่า ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้มาให้ติดตามเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งเลยครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นเอเชียแบบไลฟ์หรือว่าจะเป็น world live ไปเลยค่ะ
โอ้ถ้าโวได้ก็ดีครับผมแต่ก็ไม่ทราบว่าจะไปได้ถึงไหนเหมือนกันครับผมตอนนี้
แต่จริงๆก็มีในใจอยากไปเหมือนกันถูกไหมคะแบบไลฟ์
จริงๆอยากทำครับอยากเจอแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับเรารู้สึกว่าแต่ละประเทศเขาก็มีความน่ารักของแต่ละประเทศเราก็อยากจะสัมผัสกับพวกเขาครับ
อืม ครับ อืม ครับผม
มีจากประเทศอื่นเรียกร้องไหมคะหลังจากเห็นของฟิลิปปินส์ไป
อืม ไม่แน่ใจ
อืม
มีที่ไหนไหม
เหมือนกัน
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้
ครับอืม <laughs> ยังไม่ได้ดูเท่าไหร่เลยครับ
ครับ
เออ
เออ ไปพี่ไบร์ทเห็น
พี่ไว้เนาะ
ครับ
ยอดผู้ติดตามทะลุ 6 ล้าน
6M แล้ว
ครับ
แล้ว
ครับผมครับ
สุดยอดครับ
ค่ะ <laughs> เป็นไงคะความ
สุดยอดมาก
อาการมันเป็นยังไง
รู้สึกเรายังไงคะเออ
ก็ ดีใจครับมันชาๆมาตั้งแต่มันปีนี้มันเป็นปีที่ขึ้นแบบ1
อืม
2 3 4 5 6แบบมันก็
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออเราก็มาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็จะตั้งใจทำงานต่อไปครับ
คิดว่ามันจะได้พุ่งกว่านี้ไปเป็น10เลยไหมคะ
อืม เออ
ก็รู้สึกว่า ต้องตั้งใจให้มากขึ้นอีกครับถ้าจะไปให้ถึงตรงนั้นเราก็จะตั้งใจทำผลงานที่ได้รับต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมทุกครั้งที่พอแตะแบบว่ายอดขึ้นแฟนๆก็จะมีแฮชแท็กให้
อืม
ใช่
ตลอด
ให้ตลอด
ครับ
เนาะ
เนาะ
น่ารักครับผมเราก็จะแบบเข้ามาแสดงความยินดีเข้ามา
อันนี้ก็มี อืม
อวยเรา <laughs> ครับ
โอ้ย
จริงๆเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวเจอกันวันเกิดผมเลยครับจะมีไลฟ์ครับเดี๋ยวมีไลฟ์กับแฟนๆครับ 27 ธันวาคมครับใน
วันไหนเอ่ย อืม
อินสตาแกรมส่วนตัวของผมเองครับ
ก็คือไลฟ์ให้เป็นแบบว่าตอบแทนแฟนๆ
อ๋อ
รวมเลยคริสต์มาส
เลย
ตอบแทน
ปีใหม่วันเกิด
เออ
6M มาใกล้ๆกันเดี๋ยวเราเจอกันวันนั้นวันเดียวเลยครับ
เออข้างๆแจมไหมคะน้องวิน
อืม
ๆครับ
แจมกับพี่เขาไหมคะ
ร่วม birthday ด้วยไหมคะ
อยากแจมครับแต่ไม่รู้เขาจะชวนผมเปล่า เขายังไม่ชวนผมเลย
เออ
ตายเลย
อันนี้
น้องวินครับ
ส่ง
ครับ
แค่ใกล้วันเกิดพี่ไบร์ทแล้วแบบมีอะไรที่เล็งไว้เป็นพิเศษไหมครับอยากจะ
น
อ
บอกใบ้
ะ
า
นิดนึงได้ไหม
คำถามกดดัน
จริงๆคำถามนี้ก็โดนถามมา
ทุกวัน
ทุกวัน แล้วก็ยังไม่สามารถตอบได้
แม้แต่น้องมีแอบถามแบบว่าอยากได้อะไรไหมอะไรครับผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับก็เลยยังไม่ได้บอกเขา
อืม อืมใช่ ใช่ครับ
หรือว่าเซอร์ไพรส์เลยไม่บอกพี่เขา
เดี๋ยวรอดูครับ
ถ้าผมไม่บอกเร็วๆนี้เขาน่าจะเซอร์ไพรส์แล้ว <laughs> ถ้าผมยังไม่เลือกสักทีครับ
ใช่
เออแอบคาดหวังไหมคะไว้น้องจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆอันนะ
จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องวันเกิดเท่าไหร่กะว่าแบบแต่ว่าถ้ามีนัดกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็ขอให้มาก็พอครับ
อืม
แต่คาดหวังจากแฟนๆไหมคะเพราะว่าโอ้โฮแฟนคลับก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มนะคะ
อ๋อ ยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าก็ นั่นแหละครับเจอกันในไลฟ์ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเพลงไปร้องให้ฟังครับ
เออในส่วนในเรื่องของการทำบุญอะไรไหมคะที่ตั้งใจไว้ในปีนี้
ครับ จริงๆมีแฟนคลับมีโปรเจกต์กับแฟนคลับที่เริ่มไปแล้วเริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วครับที่แบบเปิด donate กันทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งแวดล้อมเขาจะมีแบบเป็นหลายหลายโปรเจกต์มากเลยครับตอนนี้ก็ได้มา
อา ค่ะ
มากกว่า2 ล้านกว่าๆแล้วครับที่จะทำบริจาคกันทั่วโลกครับ
อืม
อืมแต่ตอนนี้เริ่มเห็นรูปเราตามทั่วเมืองแล้วนะ
อืม อืมแล้วเนาะ
แอบเห็นใน Twitter เห็นตามท่าเรือครับตอนนี้
เออเออ
เห็นอันที่เป็นท่าเรือที่แบบว่า เป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ผมได้แอบไปถ่ายไว้กับทางแฟนคลับ
อา
ครับผมแล้วก็มี เห็นหน้าลิฟต์เมื่อวานผมทักอยู่
อาๆ
ครับผมหน้าลิฟต์เป็นเหมือนจะเป็นแฟนคลับของประเทศเกาหลี
อา
มาทำเป็นโปรเจกต์วันเกิดให้ครับตอนนี้เท่าที่เห็น
อ๋อ
มาแต่เนิ่นๆเลยเนาะ
คือไหมปีนี้แบบได้เห็นตัวเองหน้าลิฟต์แบบ GMM
ครับ
เต็มไปหมด <laughs>
ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ รับบท reception <laughs> ปีนี้
เออ
เออ อ่ะพี่ไบร์ทถามหน่อยพอยอด แฟนคลับเรามันเยอะขึ้นทั้งสอง
ติดตามเยอะ
ครับ
คนมันก็จะมีแบบว่าแฟนคลับบางกลุ่มที่อาจจะตามเราในสถานที่ที่แบบ
อืม
อ๋อไปตามไม่ใช่
มันไม่ใช่งานอะไร
ครับ
งาน
อย่างเงี้ยเออเคยเจอแบบว่าใกล้ชิดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม ก็ล่าสุดก็มีจองโรงแรมเดียวกันครับอะไร <laughs> เหมือนว่าแต่ว่าก็ เขาจะเรียกว่าไงเหมือนเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ครับเหมือน
อา
มันก็เป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณะเขาก็สามารถจะเข้ามาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถามผมก็อยากให้มาเจอกันตามงานมากกว่าเรามี
อืม อืม
แรงเต็มที่มากกว่าอะไรเงี้ยข้างนอกแบบให้ผมได้พักผ่อนแล้วพอมาเจอพวกคุณในงานผมก็จะได้มีแรงมา ดูกับพวกคุณอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
เออแต่แบบ
จริงๆเราเคยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราเกินไปไหมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
รุกล้ำเข้ามาเกินไปไหมอืม
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับยังไม่ได้แบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรแต่ก็มี
อา
ถ้าจะมีอาจจะเป็นแบบ เหมือนผมจะแบบบางทีเราเลือกซื้อของอยู่เราก็แบบ เหมือนมีคนช่วยเลือกตลอดเวลา <laughs> มันก็จะแบบยากๆหน่อยมันจะเป็น feel อย่างนั้นมากกว่าครับ
อ๋อ
feel มันอึดอัดไหมคะทั้งสองคนเลยเวลาเราอาจจะซื้อของกับพ่อแม่กับที่บ้านอะไรเงี้ย
เหมือนเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับบางทีแบบอย่างเราโอเคเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านเขาก็
อืม
บางทีไปซื้อของกันเราเขาก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็จะเป็นเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับ
เหมือนมีคนมองตลอดเวลาเนาะ
แม่ผมก็จะแบบ
อ้าวเหรอ
ยังไงดีลูก แม่ต้องยังไงอะลูกอะไร
แต่เราก็ทักทายหรือมีบอกเขาหรืออะไรยังไงไหมคะ
เออเออเราทำยังไง
อืมเราทำยังไงตอนนั้น
ก็มี ก็ยิ้มก็ครับสวัสดีครับอะไร
<laughs> เออ
แต่ว่าก็พอมันมากๆเข้าเราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับบางทีเราเข้าไปดูของเขาก็ล้อมบางทีมันล้อมร้านหรือว่าแบบตามเข้าไปเต็มร้านแต่แบบไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นเขาแบบว่า ซื้อของได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะกลับก็ได้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราเคยคิดอยากจะ
อ๋อเออ
คุยเป็นเรื่องเป็นราวกับกลุ่มแฟน
เป็นราวไหม
เออบอกเขาอะไรเงี้ย
คลับไหมว่าเออตรงส่วนนี้อาจจะขอไว้นิดหนึ่งนะอะไรแบบนี้ถ้ามันเป็นไปส่วนตัวของเรา
อาจจะแจ้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอันนี้ผมว่าให้บางทีก็มีพี่ๆที่แบบทางทีมงานที่ดูแลก็ได้เข้าไปพูดบ้างเลยครับแต่ว่า
อะไร
อืม
อย่างที่บอกบางที อย่างไปเดินห้างเนี่ยครับมันเป็นที่ที่เขาก็สามารถจะเดินได้เราก็ไม่ได้สามารถไปแบบคุณต้องห้ามมาเดินห้างเหมือนที่เราเดินนะอะไรเงี้ยครับ
เดินได้ อืม
แต่เราไม่เคยเจอถึงขั้นแบบตามไปถึงบ้านตามติด
อย่าง
มีครับคอนโดผมก็โดนเหมือนกันครับ
ขับรถตาม
อ๋อเหรอ
มีตามไปเหมือนกันครับแต่ว่า ก็คุยกันแบบขอโทษนะครับแบบไม่ตามแบบ ไม่งั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับ
อ๋อ เขา
เออแต่ว่าเราก็ยังเลือกที่จะสื่อสารกับเขาใช่ไหมคะไม่
เขา อยาก
ครับก็ให้มีให้แบบให้พี่ๆไปช่วยคุยอะไรอย่าง
ได้
อา
เงี้ยครับ
มี
อย่างวิน
พี่
น้องวิน
เคย
วินเคยเจออะไรอย่างงี้
มีไหมคะน้องวินน้องวินมีไหมคะ
ครับ ก็จริงๆก็เจอคล้ายๆกันนะครับเจอ
ตามอะไร
เออ
เหมือนๆกันจริงๆเราสองคนก็เจอเหมือนๆกันครับก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าบางสถานที่มันเป็นสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่
ครับ ครับ
อืม
สามารถที่จะไปกีดกันอะไรเขาได้ครับผม
ครับ
อืม
แต่ว่าบางสถานที่ที่เป็นส่วนตัวจริงๆครับอย่างเช่นบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
คอนโดนะ อืม
จะให้พี่ๆผู้จัดการอะไรเข้าไปคุยมากกว่าครับ
ครับ
อืม
หลังจากนี้เราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะหมายถึงเดินห้างอาจจะ ตัดใจแบบไม่เดินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่อยากไปกับผมแล้ว
<chuckles> ใช่มันเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ก็กลัว
คือผม <chuckles>
เหมือนไม่มีใครอยากไปด้วย
เออครับหันไปทีคุณแม่หายไปเลยครับอ้าว
<chuckles>
ครับ
เอออาจจะขอความเห็นใจจากแฟนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
อืม
อ่ะให้โอกาสหน่อยไหมแบบสื่อสารหน่อยว่าแบบยังไงดี
เออ ว่าต้องแบบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆ ก็มาเจอพวกเราที่งานตามงานอะไร
อืมอยากเจอตามงานครับ
มากกว่าครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับผม
ครับอืม
แล้วบางทีเราอยู่ข้างนอกเงี้ยเราก็อาจจะดูแลพวกคุณไม่ได้เต็มที่เหมือนที่อยู่ในงาน
ใช่ ครับ
อืมคอนโด
อืม
ใช่
บ้านไม่ต้องไปเนาะ
ครับล่าสุดของผมนี่จอดรถที่จอดรถห้องผมเลย
ครับ
อ๋อจริงเหรอ
<laughs>
เหรอไม่ได้จอดไปเลยโอเคเนาะขอบคุณ
โอเคนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ